สิทธิ์ในหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ คนพิการจะมีสิทธิ์ไหม วันนี้มีคำตอบค่ะ คนพิการที่เป็นคนไทยมีสิทธิ์ได้รับบริการทางการแพทย์และสาธารณสุข ตามระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ เช่นเดียวกับคนไทยทุกคนนะคะ แต่ว่าคนพิการก็จะมีสิทธิ์เพิ่มเติมนะคะ นั่นก็คือสิทธิ์ได้รับการยกเว้นไม่ต้องจ่ายค่าบริการ สามสิบ บาทค่ะ สิทธิ์ที่สองก็คือสิทธิ์ได้รับบริการฟื้นฟูสมรรถภาพ ตามรายการที่กำหนดเฉพาะสำหรับคนพิการนะคะสำหรับสิทธิที่สามนั่นก็คือสิทธิในการเข้ารับบริการทางการแพทย์และสาธารณสุข จากหน่วยบริการของรัฐอื่น นอกจากหน่วยบริการประจำของตนเอง กรณีที่มีความจำเป็นโดยที่ไม่ต้องจำเป็นจะต้องมีใบส่งตัวค่ะ
โดยปกติแล้วเนี่ยเวลาไปรักษาพยาบาลเราจะไปยังโรงพยาบาลที่เป็นหน่วยบริการประจำของเรานะครับแต่สำหรับคนพิการเนี่ยก็อาจจะทำให้การเข้าถึงเนี่ยยากกว่าคนปกติ ดังนั้นคณะกรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเนี่ยจึงออกกติกามาว่าคนพิการสามารถไปรับบริการที่ไหนก็ได้นะครับในระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติโดยไม่มีใบส่งตัวครับ
และสำหรับคนพิการที่ได้รับสิทธิ์เพิ่มเติมนี้นะคะ ก็จะต้องเป็นคนพิการที่ได้รับการระบุสิทธิ์ย่อยคนพิการในฐานข้อมูลของสปสช.โดยจะระบุรหัสเป็นทเจ็ดสิบสี่ ตามด้วยตัวเลขอีก ห้า หลัก หรือว่าอาจจะเป็นรหัสอื่นในบางกรณีค่ะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ โทรสายด่วน สปสช หนึ่งสามสามศูนย์ หรือสอบถามผ่านไลน์ สปสช เพียงแค่แอดไลน์ สปสช พิมพ์ค้นหา ไลน์ ไอ ดี แอท เอ็น เอช เอส โอ ค่ะ